มาร่วมกันส่งเสริมนิยามความงาม ในการสร้างความงามที่เป็นพรีเมียม ด้วยผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพร่วมกัน
Prestige Award จาก Allergan Aesthetics สองพันยี่สิบสาม ลำดับที่หนึ่งครับ Amarante Clinic
วันนี้นะครับเราอยู่ที่ True Icon Hall นะครับไอคอนสยามนะฮะเรามาในงาน The Beautyverse Empowering Confidence ของบริษัท Allergan นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นงานมอบรางวัลแก่ผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Allergan สูงสุดของประเทศไทยนะฮะซึ่งทาง Amarante Clinic เราเนี่ยครับจะได้รับรางวัลว่าเดี๋ยวตามผมมาดูกันเลยครับ
Good evening, ladies and gentlemen. และนี่คือพลังแห่งความสำเร็จครับที่เกิดจากการร่วมมือจากทุกๆท่านเลยนะฮะ Prestige Award จาก Allergan Aesthetics สองพันยี่สิบสาม ลำดับที่หนึ่งครับ Amarante Clinic
วันนี้นะครับเราได้รับถึง สอง รางวัลด้วยกันครับ รางวัลแรกคือรางวัล Prestige Award นะครับก็จะเป็นรางวัลที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของ Allergan ทั้ง สาม พอร์ตเลยของ Allergan ก็จะเป็นเรื่องของตัวฟิลเลอร์นะครับตัว toxin หรือว่าตัว Botox แล้วก็ Cool Sculpting ที่ช่วยในเรื่องของการลดสัดส่วนนะครับ
เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษที่ให้เกียรติมาร่วมแสดงความยินดีขอเสียงปรบมือให้กับคุณป้องณวัฒน์ค่ะ
ส่วนอีกรางวัลหนึ่งจะเป็นรางวัล
เป็นเรื่องของ Skin Quality ค่ะ หรือว่าตัว juvederm Volite นะคะ ซึ่งเป็นรางวัลนี้เป็น รางวัลแรกนะคะของปีนี้
Diamond Award
ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความไว้วางใจเข้ามารับบริการที่ Amarante Clinic นะครับจนให้เราได้รับรางวัลอันทรงเกียรติในค่ำคืนนี้นะครับทาง Amarante Clinic ก็จะพยายามพัฒนาเทคนิคใหม่ๆนะครับนำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาเพื่อที่จะให้ทุกๆท่านเนี่ยได้รับผลการรักษาที่ดีที่สุดครับ
คุณภาพสูงในแบบของเรา Amarante Clinic